สวัสดีครับ เผยสาเหตุเลิก 3 ครั้ง ปิ่น เก็จมณียอมรับแล้ว ยอมรับแล้วครับ เลิกเองถึง 3 ครั้ง เผยสาเหตุรักร้าว ‘ปิ่น เก็จมณี เล่าวินาทีเตียงหักเป็นใครจะทนไหว เป็นข่าวลือที่ทำสะเทือนทั้งวงการบันเทิง ปมคู่รักยุค 90 เซ็นใบหย่ากันแล้ว และชาวเน็ตต่างพากันโยงไปที่คู่ของเจ เจตรินกับ ‘ปิ่น เก็จมณี ซึ่งฝ่ายหญิงเองก็ออกมาโพสต์ผ่านโซเชียลในลักษณะโศกเศร้าอยู่บ่อยครั้ง นอกจากนี้ปิ่นยังโพสต์เกี่ยวกับคำคมในเรื่องของความรักด้วย ย้อนกลับไปเมื่อปี 61 ปิ่นได้เข้ามาร่วมพูดคุยในรายการคุยแซ่บโชว์ พร้อมทั้งเผยว่าชีวิตรักเคยเลิกกับเจมาแล้วถึง 3 รอบ ก่อนที่จะวนกลับมาแต่งงานกัน รู้จักกันตั้งแต่อายุราวๆ 20 ปี ใครหึงใครมากกว่ากัน พี่เจหึงพี่ปิ่นมากกว่า เพศชายไม่หึง หึงทอม เขาคงรู้ว่าไม่มีผู้ชายคนไหนกล้ายุ่งกับเราอยู่แล้ว เพราะเราแต่งงานแล้ว แต่ถ้าเป็นทอมมันจะใกล้กันมากกว่า พี่เจก็เคยหึงธัญญาด้วย เพราะตอนนั้นปิ่นเข้าโรงพยาบาลธัญญาก็ไปเยี่ยมปิ่นทุกวัน ส่วนปิ่นเองก็หึงหลวงพจน์ แต่ก็จะปกติถ้าไม่ผิดกลิ่น เจจะถ่ายรูปรายงานปิ่นตลอด อยู่ไหน ทำอะไร แต่เจเขาไม่ใช่คนเจ้าชู้ ไม่เคยทำอะไรที่ให้ปิ่นที่บ้านไม่สบายใจ ตอนที่เลิกกัน 3 ครั้งเลิกกันเพราะอะไรบ้าง ตอนที่พายุใหญ่ๆครั้งหนึ่ง อันนี้เป็นเรื่องหลักเลยที่เป็นปัญหากัน แล้วก็อีกเรื่องเขาไปเมืองนอกแล้วก็ไปกุ๊กกิ๊กใคร แล้วก็มีสื่อข่าวคอยเอาข่าวมาให้ประมาณนั้นนิดๆหน่อยๆ ถามว่าปิ่นกำราบยังไง ปิ่นบอกว่ามีครั้งหนึ่งผู้หญิงพยายามเข้ามาคุยกับเจ ปิ่นก็เอาเท้าขึ้นมาพาดบนโต๊ะเลย เป็นส้นสูงด้วย แล้วถามว่าทำไมล่ะคะ อยากคุยกับเจเหรอ ผู้หญิงเห็นแบบนั้นก็เดินออกไปเลย ก่อนหน้านี้ปิ่นและเจเคยเลิกกัน 3 ครั้ง จากที่คบหาและแต่งงานกันมากว่า 20 ปีนี้ โดยมี 1 พายุอันใหญ่ในชีวิตของทั้งคู่ที่มีปัญหา 2 ไปเมืองนอกแล้วเขาไปกิ๊กกับคนอื่น แต่บังเอิญมีคนคาบข่าวมาให้เรา และครั้งที่ 3 ปิ่นไม่ได้พูด แต่โดยรวมปิ่นเป็นคนให้อภัยง่าย และคิดว่าเป็นเสน่ห์ของผู้หญิงอย่างหนึ่ง บางทีโกรธตอนกลางคืนตอนเช้าไปกอดเขาไม่มีงอนแล้วก็เก็บของออกจากบ้าน เพราะสุดท้ายเราก็ต้องกลับมาอยู่ดี เรียกว่าเป็นการเปิดปากเล่าเรื่องรักร้าวในอดีตที่มีมูลต่อกันเป็นจำนวนมาก ยังไงก็ต้องติดตามกันต่อไปแหละครับ ขอบคุณข่าวจาก Social News Update ครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ต่อไปครับ ขอบคุณครับ